สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาชมงาน National โฟร์ บาย โฟร์ Show ที่ Melbourne ออสเตรเลียครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมในงานดีกว่าว่าปีนี้มีอะไรเพิ่มเติมไปดูกันไป รถไฮไลท์เลย ปีนี้ที่เราพามาโชว์ก็คือ บี วาย ดี Shark หก อย่างแรกเลยกันชนหน้าของ HAMER test เรียบร้อย ชน Airbag ทำงาน ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการทำงานของตัวรถเลย แล้วก็สามารถติด accessory เสริมได้ด้วย อย่างคันนี้ใส่ไฟเข้าไป สี่ ดวงด้วยกันเลยพาไปดูรอบคันกันต่อนะครับ บันได Shadow นะครับ แล้วก็ rack หลังคาที่อยู่ด้านบน จริงๆแล้วเนี่ย rack หลังคาเขามีการใช้งานที่อเนกประสงค์มากๆนะครับ ไม่ว่าด้านข้างเองเนี่ยจะยึดไฟก็ได้ ยึดราวจับก็ได้ ด้านท้ายมาพร้อมกับกันชนท้าย Nova Series ตัว บี วาย ดี Shark สามารถรองรับการลากจูงได้ถึง สองจุดห้า ตัน กันชนท้ายของ HAMER เองก็ทำมาเพื่อตอบโจทย์ตรงนี้ อ่ะมาดูคันต่อไปดีกว่า พลาดกันไม่ได้ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เลยที่เราตั้งใจทำมาให้ทุกคนได้โชว์กันนะครับ ก็คือ Prado สองห้าศูนย์ มาคู่กับ Atlas Plus นะครับ ตัวมีเขาขึ้นมาป้องกันการชนได้ดีกว่า คราวที่แล้วมีโอกาสได้รีวิวไปแล้วนิดหนึ่งนะครับ วันนี้มีติดเพิ่มมาหน่อย เปลี่ยนล้อแม็กแล้วเรียบร้อย ให้เข้ากับคู่โทนสีขาว กันแคร้งด้านล่างใส่แบบเต็มเลย หก ชิ้น ไม่ว่าจะยังไงก็ปลอดภัยแน่นอน หายห่วงเวลาลุยสถานที่ต่างๆนะครับ ด้านบนนะครับ เห็นเลยว่าติดไฟเต็มที่เลยตรงนี้มีทั้งหมด แปด ดวงเป็นไฟ Ruby นะครับ ไฟ Ruby เนี่ยมี Daytime Running Light สามารถเลือกได้ระหว่างสีขาวหรือว่าสีส้ม บันไดข้างรุ่นใหม่ของ HAMER นะครับ ตัวนี้เป็นดีไซน์ใหม่เลย ซึ่งดีไซน์เนี้ยเราก็กำลังออกแบบมาสำหรับรถรุ่นอื่นๆเหมือนกันนะครับ ถ้าคนไหนชอบดีไซน์แปลกใหม่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่จะตอบโจทย์เหมือนกัน ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือ Ford Ranger Raptor นะครับ มาพร้อมกับกันชนหน้า Atlas บันไดข้าง Shadow Series ครับ คันนี้มาพร้อมไฟ Ruby เหมือนกัน แต่ว่าคันนี้ไฟ Ruby เราติดที่ฝากระโปรงหน้ารถ ในกรณีที่ไม่ใช้เราก็มีฝาปิดมาให้ สามารถใช้ฝาปิดตัวนี้เปิดแล้วก็ปิดได้ตลอดเวลา อยากให้ทุกคนได้มาดูกันนะครับ ก็คือ roll bar ตัวใหม่ของ HAMER ชื่อว่า Spectre เป็น roll bar ทรงยาว ยาวตั้งแต่ต้นกระบะมาถึงท้ายกระบะนะครับ ให้รูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยว ใส่คู่ roller lid ก็ได้ หรือว่าใส่เดี่ยวๆก็ได้ไม่มี roller lid ก็ดีเหมือนกันนะครับ ตัว roll bar เนี่ยเป็นรูปทรงทันสมัย รูปทรงใหม่เลยที่ไม่เคยมีมาก่อนในตลาดนะครับ ถ้ามีใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามทาง HAMER เข้ามาได้นะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณนะครับ